ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็พอดีวันนี้ มาปล่อยนกกันเพราะว่าผมอยู่หน้าบ้านผม ใกล้ๆกันใกล้ๆบ้าน เขามาดักนกนะครับ กับตาข่ายนะครับเนี่ยนะครับที่ติดอยู่ อ่าเรียกว่า ใครที่ร่วมกันแชร์คลิปนี้นะครับ อ่า โพสต์นี้นะครับขอให้รับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ขอให้ค้าขายร่ำรวย บ้านและครอบครัวอบอุ่นนะครับ แล้วก็ขอให้ทำอะไรให้ เจริญเจริญนะครับ อ่า แล้วก็ ขอให้รับส่วนบุญตรงนี้ด้วยนะครับ รับส่วนบุญนะครับช่วยกัน หรือว่าปล่อยนกนะครับวันนี้ ก็ถือว่าทำทำบุญร่วมกันนะครับ กับนี่นะครับ เขาถ้าผมไม่มาปล่อยวันนี้นะครับ อ่านกตัวนี้นะครับ เพราะวันนี้โรงเรียนเปิดแล้วเพราะเด็กที่มา ดักนกวางตะข่ายตรงนี้เป็นเด็กนะครับวันนี้โรงเรียนเปิด ผมว่าคงจะไม่มีใครมาดูนะครับคงจะ ถ้าแดดแดดออกวันนี้ก็น่าจะมันน่าจะตายนะครับนกตัวนี้ นี่นะครับ เนี่ยผมไม่ดูนะครับมันยังไม่ตายนะครับ นะครับ เนี่ย ดูนะครับ อ่าดูสายตามันนะครับ ดูสายตามัน สายตามัน หมาปลานะครับแต่นี่มันเป็นหนองน้ำนะครับเนี่ย เป็นหนองน้ำ หมาปลาแล้วก็มาติดอยู่นะครับมันออกไม่ได้ ว่าใครที่ดูแล้วก็แชร์คลิปนี้นะครับ ขอรับส่วนบุญส่วนกุศลไปด้วยนะครับ ขอให้เจริญเจริญทุกคนนะครับอ่าเรามาปล่อยกันนะครับ นี่เราปล่อยกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ถือว่าได้รับส่วนบุญส่วนกุศลร่วมกันนะครับ อ่านะครับ ครับผม ก็ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้ ก็ขอให้ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับร่วมกันทำบุญเช้าๆ ครับผมสวัสดี